เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง Sedicz กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็ห่างหายกันไปนานนะครับผมหลายคนก็น่าจะรู้นะครับว่าที่ผ่านมานี่มันก็เป็นช่วงสงกรานต์นั่นเองนะครับผมก็ไปทำภารกิจอะไรของผมไปนะครับไปเล่นสงกรานต์ไปต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้ววันนี้เรามาอยู่กันใน map ไคจูอีก map หนึ่งครับที่น่าจับตามองนะครับผมก็คือ kaiju multiverse นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็เป็นอีก map ไคจูหนึ่งนะครับที่เพิ่งจะเปิดใหม่นะครับผมแล้วก็น่าจะเป็น map ไคจูของคนไทยด้วยนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับก็ถ้าเป็น map ไคจูของคนไทยจริงนี่ก็น่าแบบสนับสนุนเป็นอย่างมากเลยนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ย map เขาก็มีให้เราเล่นกันแค่Godzilla Legendary นะครับผมก็เป็นพี่หมีของเรานี่แหละถือว่าโมเดลเนี่ยทำมาได้สุดยอดเลยนะครับผมดูรายละเอียดโมเดลนะก็ถือว่าทำมาได้ดีเลยนะครับผมนะวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวนะครับผมว่าไอ้ก็อต14ตัวเนี้ยมันจะมีอะไรรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากท่าเดินกันก่อนเลยดีกว่านะครับท่าเดินกับท่าวิ่งนะครับผมนี่นะครับผมอันนี้คือท่าเดินของเจ้าตัวนี้นะครับนี่ผมชอบนะเวลาแบบเหยียบลงไปในพื้นเนี่ยแล้วมันจะแบบมันมีแบบเหมือนสัตว์เลื้อยคลานจริงๆอ่ะท่านผู้ชมมันแบบมีมิติมากๆเลยนะครับผมดูดิ ท่านผู้ชมสังเกตที่ขาเอานะ มันทำเหมือนมีน้ำหนักเหยียบลงไปจริงๆนะครับผมอันนี้สวยมากเลยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็น ท่าวิ่งนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับนี่หลายคนก็อาจจะ ไม่ค่อยเห็นก็14มันวิ่งเท่าไหร่นะครับผมภาคนั้นมัน ยังไม่ได้โชว์อะไรเยอะนะครับผมก็จะน่าจะวิ่งประมาณนี้แหละครับถ้ามันวิ่งจริงๆนะก็ทำมาได้ดีเหมือนกันนะครับเช่นเคยดีมากเลยผมชอบมากเลย ชอบขาจริงอ่ะเวลามันเหยียบลงพื้นอ่ะดูดิ นี่อันนี้ชอบจริงนะครับผมสุดยอดเลยทำได้ไง <laughs> โอเคนะต่อไปเราก็จะมารีวิวเป็น ท่าของไอ้เจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับผมเฮ้ยสังเกตว่าตรงนี้จะมีที่วัดส่วนสูงนะเดี๋ยวเราไปวัดกันหน่อยดีกว่าท่านผู้ชม เขาจะเอาส่วนสูงตามหนังจริงมาหรือเปล่านะครับในหนังจริงภาคนี้น่าจะประมาณ100 เมตรมั้งใช่ไหม น่าจะประมาณนั้นนะครับเฮ้ย จริงว่ะ100 เมตรจริงด้วยท่านผู้ชม ประมาณ110 100ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมประมาณ100 เมตรนะ แต่ถ้าภาคล่าสุดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็อตซิลล่าน่าจะสูงประมาณนี้นะครับ ประมาณ120นะโอ้โตขึ้นเยอะเลยเหมือนกันนะเนี่ยก็อตซิลล่าของเรา โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวท่ากันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็น เขาก็ PVP กันอยู่นะครับแล้วก็ไม่สนใจนะแล้วก็รีวิวของเราไปก่อนนะครับผมแล้วก็มาดูที่ท่าแรกกันดีกว่าครับท่านผู้ชมก็จะเป็นท่าหนึ่งนะครับแล้วก็กดไปเลขหนึ่ง นี่ เห็นไหมก็จะเป็นการ กัดนะครับท่านผู้ชมครับก็ นี่ชอบอ่ะ แม่งเท่จะจัดเลยนะครับผมการกัดธรรมดานี่แหละแล้วก็มี ละออง เหมือนเป็นละอองน้ำลายอะไรประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเรามาดูท่าที่2กันต่อนะครับผมท่าที่2ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นการฟาดหางนั่นเองนะผมแล้วก็คำรามไปด้วยนะอันนี้ก็ทำมาสวยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี ฝุ่นละอองด้วยนะครับผมฟาดไปบนพื้นอะไรประมาณนี้นะมาดูท่าที่3กันนะครับ ปุ้มหูยท่านี้สวยมากเลยว่ะอันนี้เป็นการกระทืบนะครับกระทืบเท้าลงบนพื้นนะครับเดี๋ยวผมลองดูรายละเอียดดีว่าถ้าไปยืนบนพื้นหญ้ามันจะเป็นแบบละอองสีเขียวหรือเปล่า ก็ยังไม่เป็นนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมก็ทำมาขนาดนี้ก็สวยมากเลยนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นท่าที่4นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ อุ้ย อันนี้เป็นชาร์จอะตอมิกแล้วท่านผู้ชม นี่หูยอุ้ยสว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 ย สวยมากเลยครับท่านผู้ชมพ่นออกไปอย่างนี้นะครับ อู้ ลำแสงนี่ก็ทำมาได้สวยมากๆเลยนะครับสวยจริงๆนะแล้วก็ต่อไปเป็นท่าที่5นะครับท่านผู้ชมครับเรามาใช้กันดูนะ อุ้ย เฮ้ย เอาขี้หายเลยครับโล้นเลย คือท่าอะไรวะท่านผู้ชม เป็นการ พ่นอะไรออกจากคีบหลังนะครับแล้วคีบหลังก็หายไปเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้แล้วก็กลับมาใหม่วันนี้แปลกว่ะผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะเนี่ยในหนังก็ไม่เคยเห็นนะครับ มันคือท่าอะไรก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ก็ แปลกใหม่ดีนะครับแบบนี้ก็จะมีระบบเซลล์ด้วยนะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นตังในเกมของเรานี่แหละนะครับแต่ตอนนี้ไคจูในเกมนี้ก็มีแค่ ก็14ตัวเดียวนะครับผม เห็นเมื่อก่อนถ้าเป็น map เก่าเนี่ยที่เขายังไม่ได้โดนปิดเนี่ยเขาจะมี Godzilla GMK ด้วยนะครับผม ผมก็อยากเล่นตัวนั้นผมมาไม่ทันว่ะท่านผู้ชมผมเล่นตอนนั้นไม่ทันผมมัวแต่ติด kaiju universe นะตอนนั้นนะ แล้วก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูท่าคำรามที่ทุกคนรอคอยกันก่อนแล้วกันนะครับเรามาดูท่าคำรามมี2ท่านะครับ R กับ T นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูท่า R กันก่อนนะครับท่านผู้ชม วึบ โอ้โห โคตรเท่ ก็จะเป็นการย่อตัวนิดนึงนะครับผมให้มันเป็นแบบแนวราบไปเลยนะแล้วก็คำรามออกมานะครับเท่สุดๆเลย มาดูท่า T กันบ้างนะครับเมื่อกี้คนซ้าย spoil ไปแล้วนี่ อันนี้ก็จะเป็นท่าคำรามแบบ signature ของภาคนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันจะชอบคำรามขึ้นฟ้าแบบนี้แหละนะครับผมยอดเฮ้ยโดนโจมตีแล้ว จะเข้าช่วง PVP อยู่พอดีเลย ไหนๆก็จะ PVP แล้วนะครับผมเรามา อุ้ยมีคำรามปะคำรามขู่เว้ย ชอบมากเลยเวลาเล่นแบบไคจูแล้วมันคำรามใส่กันเนี่ยมันได้แบบ ความรู้สึกฮึกเหิมสุดๆเลยนะครับผมไม่ไหวละต้องใช้แล้วครับ เราทำการ ชาร์จขึ้นมานี่ลำแสงขึ้นมาด้วยนี่พ่นเข้าไปครับผม พ่นใส่เลยอุ้ยเลเวลขึ้นเลเวลขึ้น เลเวลขึ้นโหโดนลุม ผมโดนลุมได้ไงเนี่ยเฮ้ย ลุมเหรอ ลุมเหรอน้อง ฟาดหาเข้าไป แล้วก็เหยียบครับผม เหยียบแล้วไงเหยียบแล้วไงแล้วกัดโหน่าจะสู้เขาไม่ได้ว่ะตอนเนี้ยโหแรงว่ะ เฮ้ยไปเผลอใช้ท่าสี่ตอนนี้ตายดิครับ ไม่น่ารอดครับผม โหสู้เขาไม่ได้ชิบหายชิบหายชิบหายแล้ว ว้ายตายเนี่ย เรียบร้อยครับผม โอ้ยทำไมแอนิเมชันตายเป็นอย่างนั้นวะเนี่ยอยากรู้ท่าห้านี่มันคืออะไรวะท่าห้าเนี่ย เนี่ยครับ ขี้มันหายไปครับผมเดี๋ยวเราเอาตัวไหนดีวะเนี่ยตัวที่เวลน้อยๆหน่อยแล้วกันนี่อันนี้เลือดน้อย เลือดน้อยก็ได้ครับผม ผมใส่กระทะก็ได้ไหมเนี่ยผมจะไม่ได้นะครับ เฮ้ยลุมเหรอ ลุมก็ได้ลุมก็ได้แต่ส่วนใหญ่เล่นแบบนี้คนไทยไหมเนี่ยเมื่อกี้ชื่อเหมือนคนไทยนะครับ อีกสักตัวมา เหยียบหาง ไม่โดนว่ะ จะไปไหนน้อง พ่นไฟ เราต้องพ่นไฟใส่แล้วครับผม ชวา สู้ไม่ได้ว่ะเลือดมันไม่ลดเลยอ่ะ ตายครับผมจมดินเหมือนเดิมผมจะพาท่านผู้ชมมาดูในส่วนของหน้าเมนูกันบ้างนะครับผมจริงๆเราต้องรีวิวอันนี้ตั้งแต่ต้นคลิปนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรอันนี้ก็ปิดท้ายกันด้วยหน้าเมนูแล้วกันนะครับผม ก็จะมีตรงคำว่า Play นะครับผมแล้วก็ Character แล้วก็ Shop แล้วก็ Setting นะครับผมหน้าเมนูที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เรามาดูตรง Shop กันหน่อยแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการ donate นะครับสนับสนุนผู้พัฒนานะครับผมแบบว่าอยากจะสนับสนุนผู้พัฒนาเนี่ยก็มา donate ตรงนี้ได้นะครับผมนี่ก็จะมี หลายราคาให้เราเลือก donate กันได้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะมีตรง setting นะครับผมก็จะมี FOV นะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมกล้องอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ shadow นะครับก็คือเงานะครับผมแล้วก็ โอ้มีเวลาด้วยเหรอกลางวันกลางคืนนะก็อันนี้ก็ปรับได้นะครับปิดเปิดได้นะครับแล้วก็ bloom blur หมอกอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มี Music แล้วก็ Sound Effect อะไรอย่างนี้ก็ปรับได้นะครับแล้วก็ skill ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับที่น่าสนับสนุนนะครับท่านผู้ชมใครอยากเล่นก็มาลองเล่นกันได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูคลิปจนจบนะครับสำหรับไคจูอะไรเส้นเนี่ยก็รอกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะผมกำลัง <laughs> ฟาร์มอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมมันจะได้ดูคลิปก่อนใครนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า see you.